The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
คุณแม่ของลูก เกิดในครอบครัวชาวนา มีฐานะปานกลาง เมื่ออายุ16 ปี คุณแม่ได้แต่งงานกับหนุ่มเชื้อสายจีน ได้ให้กำเนิดบุตรชายหญิง3 คน โดยลูก เป็นลูกสาวคนโต มีน้องชายอีก2 คน เมื่อลูกอายุได้เพียง6 ขวบเนอะ คุณแม่ก็ได้แยกทางกับคุณพ่อ และก็จากพวกเราไป คุณแม่ตัดสินใจแต่งงานใหม่ แล้วก็โยกย้ายไปตั้งถิ่นฐานที่ประเทศจีน ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานถึง53 ปี โดยไม่ได้ติดต่อกับทางเมืองไทยเลย ตลอดเวลานับจากวันที่คุณแม่ออกจากบ้านตั้งแต่ลูกอายุ6 ขวบ จนลูกอายุ59 ปี รวม53 ปีที่ผ่านมา ลูกไม่เคยลืมแม่เลย คอยทวินหา อยากเจอหน้าแม่มาตลอด มีความหวัง และปณิธานอย่างแรงกล้าในการตามหาแม่ แต่ก็ไม่เคยได้รับข่าวสารใดๆเกี่ยวกับแม่เลย จึงได้แต่ทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลไปให้แม่ เพราะคิดว่าแม่คงไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว แต่ปาฏิหาริย์มีจริง รู้ได้ข่าวว่าแม่กลับมาเมืองไทยเพื่อหาญาติพี่น้อง ลูกแทบไม่อยากเชื่อว่าเป็นแม่จริงๆแต่เมื่อพิสูจน์จากหลักฐานพยานบุคคล ญาติญาติ และความทรงจำเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดของแม่ ทำให้เชื่อแน่ว่า เป็นแม่จริงๆพ.ศ. 2544 คุณแม่กลับมาใช้ชีวิตในบั้นปลายที่เมืองไทยด้วยอายุเกือบ80 ปี คือเมื่อ3 ปีที่แล้ว ทำให้เราแม่ลูกได้มีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันอีก อย่างอบอุ่น ลูกสุขใจมากที่ได้ทดแทนบุญคุณผู้ให้กำเนิด ลูกๆหลานๆทุกคน ได้ดูแลท่านเป็นอย่างดี สุขภาพของท่านแข็งแรงดีมากๆใครๆก็คิดว่าคุณแม่คงอายุยืนเป็น100 ปีแน่นอนเพราะว่าท่านแข็งแรง คุณแม่ได้ไปปฏิบัติธรรมที่สวนมนาวัดกับลูกด้วย1 ครั้ง คุณแม่ชอบสวดมนต์ แล้วก็ดูรายการดาวธรรม DMC ทุกวัน คุณแม่ได้นำปัจจัยของท่านเองมาร่วมบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัว แผ่นพื้นลานธรรม บุญ300,000 ปลื้มและทุกงานบุญ คุณแม่จะร่วมบุญมาด้วยเสมอ บุญใหญ่หลายงานคุณแม่ก็ได้มาด้วยตนเอง เช่นเมื่อปี พุทธศักราช 2545 คุณแม่ก็ได้เป็นตัวแทนลูกมาทอดกฐินพระราช บุญ300,000 ปลื้มคุณแม่ก็มาร่วมงาน และในปีนี้ ลูกก็ได้รับผ้าไตรกฐินจักรพรรดิด้วย และก็ตั้งใจว่า ในวันทอดกฐิน ลูกและคุณแม่จะมาร่วมทอดกฐินในปีนี้ด้วย แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในคืนวันจันทร์ที่ 18 ตุลาคม 2547 ลูกหลานได้มาทานข้าวพร้อมหน้ากัน 12 คน ซึ่งไม่เคยมาพร้อมหน้ากันเช่นนี้เลย หลังจากทานข้าวเสร็จ คุณแม่ก็บ่นว่าเจ็บหน้าอก อาเจียน บอกว่าไม่ไหวแล้ว จึงนำท่านไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด สุดท้ายคุณหมอก็บอกว่าหัวใจของท่านเต้นอ่อนแรงลงทุกที สัก1 หรือ 2 ชั่วโมงก็จะหยุดทำงาน และแล้วคุณแม่ก็จากพวกเราไปในคืนนั้นนั่นเอง และจากการที่คุณแม่เสียชีวิตก่อนที่จะได้มีโอกาสร่วมเดินทางมาทอดกฐินที่วัดพระธรรมกาย ตามที่ตั้งใจไว้ด้วยกันนี่เอง ลูกจึงได้นำเงินของคุณแม่ ที่มีอยู่ ทำบุญให้กับท่าน 1S โดยใส่ชื่อของคุณแม่เอง และบุญที่ลูกทำทุกบุญก็ได้อุทิศให้กับท่านเสมอมา มาย้อนถึงชีวิตในวัยเด็กของลูก เมื่อแม่ได้จากครอบครัวไป ลูกก็มีชีวิตที่ลำบาก ต้องดูแลน้องๆและต้องอยู่กับแม่ใหม่ และน้องจากแม่ใหม่อีก3 คน จวบจนลูกโตเข้าเรียนหนังสือ และพอที่จะทำงานได้ ก็ระเหเร่ร่อนไปทำงานกับญาติที่ต่างจังหวัด จนกระทั่ง ได้พบรักกับนักธุรกิจหนุ่ม แล้วก็ได้แต่งงานกัน เมื่อตัวลูกอายุได้22 ปี มีบุตรชายหญิงทั้งหมด6 คน หน้าที่การงานธุรกิจของครอบครัวก็ค่อยๆดีขึ้น ตามลำดับ จนมาในยุค IMF ครอบครัวลูกได้เจอกับภาวะเป็นหนี้ทางธุรกิจหลายล้านบาท แต่ตอนนี้สามารถทยอยลดหนี้ได้แล้ว แล้วก็มอบธุรกิจให้ลูกๆบริหาร ในช่วงแรกลูกไม่รู้จักการทำบุญ เพราะถูกเลี้ยงในครอบครัวจีน คนจีน ครั้งหนึ่งแม่ค้าในตลาดได้ชวนทำบุญกฐิน ลูกก็ไม่รู้ว่ากฐินเป็นอย่างไร แต่ก็รู้สึกว่าอยากจะทำมาก แม่ค้าบอกว่า เอามาให้แค่ 5,000 บาท ก็จะดำเนินการทุกอย่างให้ได้เป็นประธานกฐิน โอ้ทำไมมันง่ายอะไรอย่างนี้ จากนั้นมาลูกก็ได้เป็นประธานกฐินหลายครั้ง การทำบุญกฐินไม่ยากเลยนะคะ ต่อมาลูกก็ได้เข้ามาสู่เส้นทางธรรมวัดพระธรรมกาย โดยการแนะนำของกัลยาณมิตรกันทิมาหรือน้าเหลียน ที่ใครๆรู้จัก กัลยาณมิตรกันทิมาที่เฝ้าเพียรติดตามชักชวนลูกอยู่ถึง ชวนกันอยู่16 ปี พุทธอาจารย์ดาวธรรมนี่ใครยังไม่ถึง16 ปีจะเพิ่งเนอะ จะเพิ่งท้อน้าเหลียนลูกพระราชที่ยังไม่ท้อเลย16 ปีทำเป็นเล่นไป ลูกได้มาวัดครั้งแรกเมื่องานสลายร่างคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้เข้าใจในการทำบุญมากขึ้น และก็ได้ทำทุกบุญอย่างสม่ำเสมอ เรื่อยมา บุตรชายคนที่สองของลูกป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับไต ตั้งแต่อายุ3 ขวบ ลูกพยายามรักษาทุกหมอที่ดี หมอบอกว่า เด็กคนนี้จะอายุไม่ยืน ลูกจึงพยายามไปวัด ไปทำบุญเพื่อให้ลูกคนนี้หายป่วย และเพื่อให้ลูกคนนี้จะได้มีอายุยืน ตอนนั้นหมอบอก3 ขวบ หมอบอกให้แม่ทำใจ และแม่ก็ทำใจว่ายังไงต้องหาย ตอนนี้ลูกชายอายุ40 ปีแล้ว เห็นไหมบุญปัจจุบันเห็นไหม แล้วก็ได้แต่งงานกับลูกสะใภ้มากว่า10 ปี หมอบอกว่าจะตายตอน3 ขวบ แต่อยู่มาจนกระทั่งได้แต่งงาน แต่งมาได้10 ปี ทั้งสองอย่างมีลูกมาก เคยไปทำกิ๊บกิ๊บ ตอนนี้ ตอนปี 2538 จนตั้งท้อง แต่ก็คลอดก่อนกำหนด เด็กตั้งอยู่ในตู้อบประมาณ9 เดือน โดยได้แต่ดูอยู่แค่ห่างๆไม่สามารถสัมผัสหรืออุ้มได้เลย และเขาก็จากไปเมื่อวันที่ 29 เดือน 9 ปี 39 จากนั้นก็ได้พยายามทำกิฟต์อีกหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จเลย คำถาม ลูกและคุณแม่มีบุพกรรมใดจึงมาเป็นแม่ลูกกัน แต่ต้องจากกันไกลถึง53 ปี และในที่สุดก็ได้มาพบกันอีก ทำไมคุณแม่จากไปเร็วอย่างไม่ทันตั้งตัว พุทโธถึงกับ80 กว่าแล้วนะ คุณแม่มีสติรู้ตัวว่าจะตายบ้างหรือไม่ ก่อนตายรู้สึกอย่างไร ตายแล้วไปไหน และบุญกฐินจักรพรรดิที่ลูกตั้งใจทำให้คุณแม่ได้เงินของคุณแม่เอง ท่านได้รับบุญนี้อย่างไรบ้างคะ ลูกควรทำบุญใดไปให้ท่านอีก ท่านมีข้อความใดจะฝากถึงลูกไหมคะ พ่อของลูกได้จากโลกนี้ไป ก่อนที่แม่จะเดินทางมาเมืองไทยเป็นเวลา6 ปี ทำให้ท่านไม่ได้พบหน้ากันเลย และก่อนที่แม่จะตัดสินใจกลับมาเมืองไทย คุณแม่อยู่เมืองจีน ได้ฝันเห็นคุณพ่อของลูก มาหา แล้วก็นั่งอยู่ข้างเตียง ภพภูมิของคุณพ่อเป็นอย่างไร เหตุใดคุณแม่จึงฝันเช่นนั้น แม่เลี้ยงลูกปัจจุบันเป็นอัมพฤกษ์มาได้ประมาณ 2-3 ปี เป็นเพราะกรรมอะไร จะทำบุญอย่างไรเพื่อช่วยท่านได้บ้างคะ ทำไมครอบครัวลูกจึงประสบปัญหาธุรกิจ และโดนโกง ลูกก็ควรทำอย่างไร ทำอย่างไรต่อไปจึงจะพ้นวิบากกรรมนี้ ลูกชายที่ป่วยเป็นโรคไตเกิดจากบุพกรรมใดในอดีต และจะแก้ไขได้อย่างไร ลูกชายและลูกสะใภ้ทำบุพกรรมใดมาจึงแต่งงานกันกว่า10 ปีแล้วยังไม่มีลูก และจะแก้ไขอย่างไร เด็กที่ตายไปตอนนี้อยู่ที่ไหน ทำบุพกรรมใดร่วมกันมา ลูกและสามีได้เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร ลูกอยากชักชวนลูกๆทั้ง6 คน 6 ครอบครัว ให้เป็นครอบครัวธรรมกาย โดยเฉพาะลูกชายคนโตลูกควรทำอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ลูกและคุณแม่ เคยทำบุญร่วมกันมาในอดีต แล้วก็เคยเป็นแม่ลูกกัน ในอดีต เป็นแม่ลูกกัน ในชาติหนึ่ง ลูกได้เดินทางมาทำงานในเมืองหลวง ได้ทิ้งแม่ให้อยู่กับบ้าน เดินไม่ได้กลับไปดูแลอีกเลย ปล่อยให้ท่านลำบาก เพราะว่าลูกต้องใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในเมืองหลวง ต่อมาก็คิดได้ เมื่อ ตอนอายุมากขึ้นแล้ว จึงกลับไปดูแลแม่ที่อยู่ที่บ้านต่างจังหวัด และรับท่านมาดูแล เป็นอย่างดีที่เมืองหลวง ดังนั้นในบุพกรรมนี้เนี่ยชาตินี้ เมื่อมาเป็นแม่ลูกกันอีก ก็ต้องพลัดพรากจากกันไป53 ปี แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในบั้นปลายชีวิต สิ่งที่เรากระทำนั้นมันจะเป็นผัง ติดตัวอยู่ คุณแม่หมดอายุไข ตายอย่างไม่ทรมานสมกับวัยของท่าน แต่ตายอย่างไม่ได้ตั้งตัว จึงวนเวียนอยู่ในช่วงแรก และในที่สุดก็ได้รับบุญกฐินจักรพรรดิที่ลูกทำให้ จึงทำให้ระลึกถึงบุญที่ตัวทำในช่วงท้ายได้ ก็ทำให้ท่านเห็นทางสว่างและก็เดินไปตามความสว่างนั้น จนวูบ ตกภวังค์มันหลับไป ไปเกิดเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 3แต่ว่าวิมานยังย่อมย่อมอยู่ ท่านฝากความมาว่า ท่านสบายดีมีความสุข แล้วก็ฝากขอบคุณที่ลูกชวนท่านทำบุญ และก็อุทิศบุญไปให้ท่าน จึงทำให้ท่านได้มาอยู่ตรงนี้ แต่ก็รู้ตัวว่าท่าน ยังเป็นคนจนในหมู่เศรษฐี เพราะท่านมองเห็นวิมานของคนอื่นน่ะ ใหญ่และสวยงามกว่าท่านมาก ท่านจึงอยากจะได้บุญเยอะๆดังนั้นให้ลูกทำบุญทุกบุญ แล้วอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆนะจ๊ะ เพราะอยู่เมืองจีนนั้นไม่ได้ทำ คุณพ่อของลูกไปเกิดเป็นภูมิเทวา ที่หมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ได้ไปเยี่ยมคุณแม่ตามที่คุณแม่ฝันจริงๆแหละจ้ะ เพราะ ลึกๆนั้นท่านก็ยังมีความระลึกนึกถึงกัน แม้จะเลิกร้างห่างไกลคุณแม่ ยังผูกพันกับคุณแม่ตลอด แม้ว่าตอนเป็นมนุษย์จะมีความหงุดหงิดกันบ้าง แต่ลึกๆเนี่ยก็ ยังรักกันอยู่งั้นนะ ตายแล้วยังไปหาเงี้ย ไปเยี่ยมเยียนกัน แต่แปลก คุณแม่เป็นเทพธิดาชั้นดาวดึงส์ คุณพ่อเป็นภูมิเทวา รับบุญได้นะจ๊ะให้รีบอุทิศบุญ กุศลไปให้คุณพ่อนะ เผื่อว่า บุญจะได้ส่งให้ท่าน ได้ไปเจอกันบนนั้นไปสมหวัง ในเทวโลก แม่เลี้ยงลูกที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ เพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน ให้ทำบุญทุกบุญทั้งบวชพระและปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน และก็อุทิศบุญนี้ ให้แก่สัตว์ทั้งหลายที่ท่านเคยไปเบียดเบียน อีกทั้งให้ท่านทำสมาธิภาวนาด้วยนะจ๊ะ ที่ลูกประสบปัญหาธุรกิจ และมักโดนโกงก็เพราะ ทำบุญมาไม่สม่ำเสมอ ทำตามอารมณ์ พบในอดีต อีกทั้งเคยเบี้ยวเงินที่กู้ยืมมา เคยโกงเงินของหุ้นส่วนธุรกิจการค้า และมีหลายครั้งที่รับสินค้าเข้ามาขายเมื่อขายได้แล้วก็ไม่ไปจ่ายเงินคืนเขาจ้า จะแก้ไขก็ต้องทำบุญให้สม่ำเสมอ คิดก่อนพูดก่อนทำก่อนทำบุญเลย ให้ถูกหลักวิชาของการสร้างบารมี อีกทั้งก็ต้องอุทิศบุญไปให้คนที่เคยโกงเข้ามาจ้ะ ลูกชายที่ป่วยเป็นโรคไตก็เพราะ กรรมในอดีต เคยเป็นพ่อค้า ปล่อยเงินกู้ดอกโหด เมื่อลูกหนี้ไม่มีเงินจ่ายก็ยึดที่ยึดบ้าน หรือยึดลูกชายหญิงของเขามาเป็นทาสของตัว ทำให้พรากพ่อแม่ลูกของเขา จึงทำให้ชาตินี้ นอกจากเป็นโรคไตแล้วก็ทำให้ไม่มีบุตรด้วยจ้ะ ส่วนภรรยาก็มีกรรมในอดีต คนละกรรมกันนะ ได้ให้ลูกสาวที่มีท้องในวัยไม่สมควร ไปทำแท้ง จึงทำให้มีลูกยาก แม้ทำกิฟต์ ก็ไปดึงดูดเด็กที่มีกรรมทำแท้งมาเกิด แต่ไม่ได้มีกรรมร่วมกันกับเด็กนะจ๊ะ เด็กที่ตายไปแล้วก็ไปตามกรรมของเขาที่จะต้องไปเกิดตายเกิดตายกันอีกหลายครั้ง เราจะเห็นว่าโรคไตนี่มาจากปล่อยเงินกู้ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลย เหลือตายกันข้างเดียวมั่ง เป็นโรคไตฟอกเลือดอะไรพวกนี้ ลูกและสามีก็เคยทำบุญกับหมู่คณะมา แบบกองเสบียง มาหลายชาติแล้ว โดยทำบุญแบบตามอารมณ์ บางทีก็ทำบางทีก็ไม่ทำอารมณ์ดีก็ทำอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ทำให้แก้นิสัยนี้เสียใหม่โดยทำบุญให้สม่ำเสมอ เต็มกำลัง บุญก็จะได้ต่อเนื่อง ส่งผลให้ มีความสุขและความสำเร็จในชีวิตจ้า ส่วนคำถามที่ลูก อยากจะชักชวนให้ลูกทั้ง6คน6ครอบครัวให้เป็นครอบครัวธรรมกายนั้น ลูกก็ต้องอดทนให้เหมือนน้าเหรียญนั่นแหละ ที่อดทนทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อตัวลูกโดยใช้เวลาถึง16ปี ให้ทำอย่างเนี้ยกับลูกๆทุกคนนั่นแหละจ้ะ แบบเดียวกันน้าเหรียญนั่นแหละ อีกทั้งทำบุญทุกครั้งก็ให้อธิษฐานจิตให้ลูกทุกคนทั้ง6ครอบครัว มาเป็นครอบครัวธรรมกายจ้า
สาธุ
ลูกและคุณแม่เคยทำบุญร่วมกันในอดีต แล้วก็เคยเป็นแม่ลูกกัน ชาติหนึ่งลูกเดินทางมาทำงานในเมืองหลวง ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในเมืองหลวง ได้ทิ้งแม่ ให้อยู่กับบ้านโดยไม่ได้กลับไปดูแลอีกเลยปล่อยให้ท่านลำบากต่อมาคิดได้เมื่อตนอายุมากขึ้นแล้ว จึงกลับไปดูแลแม่ที่อยู่บ้านต่างจังหวัด แล้วก็รับท่านมาดูแลอย่างดี ด้วยบุพกรรมนี้ ชาตินี้จึงมาเป็นแม่ลูก แล้วต้องพลัดพรากจากกันไป53ปีแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในบั้นปลายชีวิต คุณแม่หมดอายุขัยสมกับวัยของท่าน ตายอย่างไม่ทรมาน แต่ตายอย่างไม่ตั้งตัว จึงวนเวียนอยู่ในช่วงแรก และในที่สุดก็ได้รับบุญกฐินจักรพรรดิที่ลูกทำให้ จึงทำให้ระลึกถึงบุญที่ตัวทำในช่วงท้ายได้ ทำให้ท่านเห็นทางสว่างแล้วก็เดินไปตามความสว่างนั้น จนวูบตกภวังค์ ไปเกิดเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 3แต่วิมานยังย่อมย่อมอยู่ ท่านฝากความมาว่าท่านสบายดีมีความสุข และฝากขอบคุณที่ลูกชวนท่านทำบุญและอุทิศบุญไปให้ จึงทำให้ท่านมาอยู่ตรงนี้ได้ แต่ก็รู้ตัวว่าท่านยังเป็นคนจนในหมู่เศรษฐี เพราะท่านมองเห็นวิมานของคนอื่นใหญ่และสวยงามกว่าท่านมาก และก็มีจำนวนมากเหลือเกิน ท่านยังอยากได้บุญเยอะๆ ดังนั้นให้ลูกทำบุญทุกบุญ และอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆนะจ๊ะ คุณพ่อของลูกไปเกิดเป็นภูมิเทวาที่หมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ได้ไปเยี่ยมคุณแม่ตามที่คุณแม่ฝันจริงๆ เพราะความระลึกถึง แม้จะเลิกร้างห่างไกลกับคุณแม่ แต่ใจลึกๆก็ยังผูกพันกับคุณแม่ตลอด แม้ว่าตอนเป็นมนุษย์จะมีความหงุดหงิดกันบ้าง แม่เลี้ยงลูกที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ เพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน ให้ทำบุญทุกบุญทั้งบวชพระและก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน แล้วอุทิศบุญให้แก่สัตว์ทั้งหลายที่ไปเบียดเบียน และทำสมาธิภาวนาด้วย ลูกประสบปัญหาธุรกิจและมักโดนโกง เพราะในอดีตทำบุญมาไม่สม่ำเสมอ ทำตามอารมณ์ อีกทั้งเคยเบี้ยวเงินที่กู้ยืมมา เคยโกงเงินของหุ้นส่วนธุรกิจการค้า และก็มีหลายครั้งที่รับสินค้าเข้ามาขาย เมื่อขายได้แล้วก็ไม่จ่ายเงินคืนเขา เพราะนั้นทรัพย์มันอยู่ไม่ได้ ไม่มีบุญดึงดูด มันจะมีวิบัติเจืออยู่ มันต้องออกไปทางใดทางหนึ่ง จะแก้ไขก็ต้องทำบุญให้สม่ำเสมอ คิดพูดทำก่อน ให้ถูกหลักวิชาของการสร้างบารมี อีกทั้งต้องอุทิศบุญไปให้คนที่เคยโกงเข้ามานะจ๊ะ ลูกชายที่ป่วยเป็นโรคไต เพราะกรรมในอดีตเคยเป็นพ่อค้าปล่อยเงินกู้ดอกโหด เมื่อลูกหนี้ไม่มีเงินจ่ายก็ยึดที่ยึดบ้าน หรือยึดลูกของเขามาเป็นทาส ทำให้พรากพ่อแม่ลูกของเขา ทำให้ชาตินี้นอกจากเป็นโรคไตแล้วยังไม่มีบุตรด้วย ส่วนภรรยามีกรรมในอดีตได้ให้ลูกสาวที่มีท้องในวัยไม่สมควรเอาไปทำแท้ง จึงทำให้มีลูกยาก แม้ทำกิฟก็ไปดึงดูด เด็กที่มีกรรมทำแท้งมาเกิดแต่ไม่ได้มีกรรมร่วมกันกับเด็ก เด็กที่ตายไปแล้วก็ไปตามกรรมของเขา ที่จะต้องไปเกิดตายกันอีกหลายรอบ ลูกและสามีก็เคยทำบุญกับหมู่คณะมา แบบกองเสบียงหลายชาติ โดยทำบุญแบบตามอารมณ์บางทีก็ทำบางทีก็ไม่ทำให้แก้นิสัยนี้เสีย โดยทำบุญให้สม่ำเสมอเต็มกำลัง บุญจะได้ต่อเนื่องส่งผลให้มีความสุขและความสำเร็จในชีวิต ลูกต้องอดทนทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อลูกๆทุกคน ให้เหมือนนักเรียนที่อดทน ทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อตัวลูกโดยใช้เวลาถึง16 ปี เมื่อทำบุญทุกครั้งก็อธิษฐานให้ลูกทั้ง6ครอบครัว มาเป็นครอบครัวธรรมกายนะจ๊ะตอนนี้ก็ทำอย่างนี้ไปก่อน นี่ก็เป็นเรื่องราว case study สั้นๆสำหรับคืนนี้จ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.